EFM FANDOM.
สวัสดีทักทายทางไลฟ์นะคะ อี เอฟ เอ็ม Station Fanpage นะคะ แล้ว YouTube ATIME Online นะคะ ดีเจแนนต้อนรับนะคะ สองนักแสดงนำจากซีรีส์ใส่รักป้ายสี สิงโตปรัชญาและเต้ดาวิด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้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 
ได้ยินใช่ไหมครับ
วันนี้ ได้ยินชัดเจนเลย วันนี้น้องๆไปถ่ายงานกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ ทักทายแฟนๆชาว อี เอฟ เอ็ม Fandom หน่อย มีคนบอกว่าใน YouTube ไม่ได้ยินเสียงเลย อ๋อ เมื่อกี้ยังไม่ได้เริ่มนะคะ
อ๋อตอนแรกผมก็เป็นผมก็แบบเอ๊ะทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
อ๋อยังไม่มา
สิงห์ก็เป็นไปกับเขาด้วยเหรอ
เออ
<laughs> ก็ตอนแรกเข้าใจว่าเออเริ่มแล้วแต่ว่าแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่ะ อ่ะ อันนี้มาจริงแล้ว ทักทายชาว อี เอฟ เอ็ม Fandom หน่อยค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆชาว EFM Fandom ทุกคนนะครับผม
ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
อืม
ต้องแนะนำตัวไหม
ครับผม
อ่าผมผมเต้นะครับ <chuckles>
ผมสิงโตนะครับผมจากซีรีส์เรื่องสายรักป้ายสีครับ
เออ
ครับผม
ครับผม ก็ตอนนี้ซีรีส์ดำเนินมาถึง อี พี ที่กำลังจะเดินเข้าสู่ อี พี ที่สามแล้วปะ
ใช่ครับ
เออ สอง อี พี แรกดำเนินเรื่องไปถึงตรงไหนยังไงบ้างล่ะคะ
ก็ไปดึงเขามาเป็นพนักงานบริษัทของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นหลักการทำงานของคุณปรเมศอยู่แล้วว่าเขาทำงานแบบไหนอะไร
อ่า
อ่า
ยังไงอย่างเงี้ยครับผมก็จัดการทำสัญญาให้เขามาทำงานอยู่ในบริษัทเรียบร้อยแล้ว
คือต้องเรียกว่าไปหลอกมามากกว่าครับ
อ๋อ
ไปไปโดนไปโดนหลอกมาเพราะว่าผมไปเป็นเป็นหนี้เขาก็เลยกลายเป็นลูกหนี้ด้วยแล้วก็เลยให้มาใช้หนี้ด้วยกันไปเป็นลูกน้องเขาครับ
อ๋อ คุณเป็นพนักงานบริษัทเขาเรียบร้อยแล้ว มีประกันสังคมหรือยัง เช็คหรือยัง
เออมียังมีให้ยัง
ทุก ทุกอย่างที่อยู่ในสวัสดิการอ่าเราเรามีให้ครับผมแต่ว่าขอเวลาก่อน
อ๋อ
เพราะว่าได้ข่าวว่าปรเมศในเรื่องคือขี้งกมาก
งกมากครับ
คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด
ทุกบาททุกสตางค์ครับผม
ใช่ครับผม
เออตรงกับ
ส่วนส่วนภาพก็คือในเรื่องคือเด๋อมากคือไม่รู้เรื่องครับคำนวณเขาบอกคุ้มก็คือคุ้ม
เชื่อผมสิว่าคุ้ม
เออผมว่าเออคุ้มคุ้มแหละคือ
เออ
ในเรื่องนี่คือตอนถ่ายตอนนั้นรู้สึกว่าดมดมนาวแล้วคุ้มจริงๆครับ
เอ้า
เรา
เออ
งานลองคิดดูนะครับผมหกสิบสี่สิบค่า
ครับ
management เพิ่มด้วยคุ้มคุ้มจะตาย
เออ
เออ
คือได้เงินเดือนมาต้องหักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับให้เขา
คุ คุ้ม เออ
คุ้มมากครับ <chuckles>
คุ้มแหละ
<laughs> เห็นไหมพี่คิดไม่ทัน
เออ คิดไม่ทัน พี่ก็เป็นคนแบบงงๆเหมือนกันนะคะ ถามหน่อยว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเออในคาแรคเตอร์เนี่ยก็จะค่อนข้างชัดเนาะ อีกคนนึงก็จะแบบเป็นความเจ้าระเบียบ เป็นความเนี้ยบ เป็นความผู้บริหาร อีกคนก็จะมีความ artist สูงมาก ทั้งสองคนมีคาแรคเตอร์อันไหนที่มันตรงหรือว่าคล้ายๆกับชีวิตจริงของเราด้วยไหมคะ
อ่า ถ้าเกิดว่าผมกับปรเมศเนี่ย มันจะมีบาง part ในการทำงานของผมสำหรับ part ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำได้ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีความเหมือนปรเมศก็คือสิ่งที่เราทำได้ดีเราก็อยากทำออกมาให้มันเป๊ะที่สุด
ค่ะ
perfect ที่สุด เป๊ะเป๊ะเป๊ะตามตารางหรือว่าตาม
อืม
plan ที่เราวางไว้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืม
คือถ้าเป็นงานที่เราทำได้ดีทุกอย่างจะต้องออกมา perfect
อืม แล้วพี่ภาพล่ะคะ พี่ภาพ
ผมภาพน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ครับ เป็นความเซอร์ความความติดความแบบ คือไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดของตัวเองมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีความแบบ
อ๋อ
มีมองทุกอย่างเป็นเป็นศิลปะมองเป็นสี อันนี้สีนั้นคนนั้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วโดนหลอกง่ายเหมือนในเรื่องไหมคะ?
อะไรนะครับ
โดนหลอกง่ายเหมือนในเรื่องไหมคะ?
ก็เป็นบางเรื่องครับ
<laughs> มีคนถามถึงซีนที่พี่ภาพเนี่ยใส่สูทสีเขียว
โอ้
เขียวแบบเขี๊ยวเขียว
เห็นเห็นจากอะไรนะดาวอังคาร
มองจากดาวอังคารยังเห็นเลยครับ
มันเป็นเขียวเฉดไหนใน Pantone เขาเรียกเขียวอะไรคะ เขียวมะนาวหรือเขียวอะไร?
เขียวเฉดไหนในแพนโทน
โอ้เขียวมิ้นท์ไหมฮะ
มันเกินกว่ามิ้นท์ไปมากแล้วครับ
ไม่มิ้นท์นะลูก
มันไม่มิ้นท์แล้วนะฮะ
เขียวสะท้อนแสงแล้วครับดูถูกตามในเนื้อเรื่องถูกที่สุดแล้ว
เออ
เขียวสะท้อนแสง
ในชีวิตจริงมีโอกาสได้ใส่สูทสีเขียวอะไรแบบนี้บ้างไหม?
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
จริงเหรอ
อา
เอ้ยเคยปะวะ ไม่แน่ใจอะครับ ไม่เคยไม่เคยใส่สะท้อนแสงขนาดนี้นะ
แต่สิงห์น่าจะเคย เพราะว่าสิงห์อาจจะต้องแบบออกงานอิเวนต์บ่อย
ไม่ไม่ไม่ครับ แต่ว่าผม
ไม่สะท้อนแสงขนาดนี้
ไม่ได้ใส่ในใน part ของการทำงานครับ ผมจะใส่ใน part ของการที่มันจะเป็นงาน อ่า งานเลี้ยงหรือว่างานที่แบบว่าเขาแต่งแบบ costume แบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีธีม
แบบเป็นเป็นแฟนตาซีหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แฟนตาซีกันเหมือนงานงานงานปีใหม่บริษัทอะไรเงี้ยครับผมมากกว่า
เออ
อืม อืม โอเค ทั้งสองคนเนี่ยคือมาเจอกันครั้งแรกในซีรีส์เรื่องนี้ เอ่อ มันเข้ากันยากไหมคะ ความเคมี ความอะไรต่าง ๆ นานา
ไม่นะครับ
<laughs> ตอนแรกอะเข้าใจว่าเข้ากันยากมาก เพราะว่าต่างคนต่างน่าจะหลบอยู่คนละมุมอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอเจอกันจริงๆปุ๊บ
อืม
หลบมุมกันทั้งคู่จริงๆครับ แต่หลบมุมเล่นเกมอะ
คือคือตอนแรกคิดว่า
ก็คืออาจจะหลบมุมแต่หลบมุมเดียวกัน
ติดสองคนมาเนี่ยเวลามาเจอกันต้องหันหน้าเข้าหามุมห้องแล้วก็แบบไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความจริงคือไม่ใช่เลยอะมาถึงก็คุยกันเหมือนเหมือนสนิทกันแล้ว
เออ
เมากันเก่ง
เมากันแล้วเออ
อ๋อ
<laughs>
อายุเท่า เท่า ๆ กันด้วยไหมคะทั้งคู่?
ไม่ครับได้แก่กว่าครับ
<laughs>
โหเจ็บเลยนะเนี่ย
ตอนนี้พี่เต้อายุเท่าไหร่นะครับ
อ๋อยี่สิบต้นๆครับ
อืม ถ้าพี่เต้ยี่สิบผมก็ตอนนี้อายุสิบแปดครับ
เฮ้ย เออ ถ้าสิงห์ สิบแปด พี่ก็ สิบสอง แหละ
โอ
โอ้โห
เนาะ
้
อุ๊ย ตกใจแรงมาก
อุ๊ย
อ๋อ
ตกใจดังตกใจ
อ๋อผมขอโทษครับขอโทษครับ
มีคนฝากคำถามมา
เอา เอาเป็นว่าเราจะข้ามเรื่องอายุกันดีกว่า
เออ ข้าม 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 มีคนถามมาเยอะมากเลยนะคะใน Twitter เดี๋ยวพี่แนนจะเลือกหยิบบางคำถามมานะคะ
ได้ครับ
ในเรื่องนี้นอกจากน้องสองคน ทุกคนคงเห็นแล้วแหละว่าเคมีทั้งคู่มันเข้ากันดีมาก จนคุณเนี่ยติด เทรนด์ Twitter แล้วติดแล้วติดอีกติดยาวนาน แต่ว่าอยากรู้ว่าเคมีของคนอื่นๆ อย่างเช่น มีคำถามนึงถามมาว่าระหว่างทั้งคู่เข้าฉากกับพี่หยาดพิรุณ พี่สไปร์บาบาบิ และพี่ดาด้า เข้าฉากกับใครหลุดขำมากกว่ากัน
พี่
พี่ด้า ของผมอะพี่ด้า
พี่ด้า ของของผมจะเป็น
ของสิงห์เป็นพี่ด้า
เป็นพี่หยานะครับ
อ๋อ
คือเอ่อ
มี มี ซีนไหนไหมที่ ที่แบบว่าเบื้องหลังเราหลุดขำ เล่าให้ฟังได้ไหม
โอ้โฮ เยอะเลยอะ
ของพี่เต้น่าจะเป็นซีนนี่ป่ะที่แบบว่านี่เหรอการทำงานเออนี่เหรอ professional นี่เหรออ่ะหรืออะไรนั่นอะที่พี่หยาดอะ
อาลื้ออะครับใช่ ๆ พี่หยาดคือแบบตอนแรกอะเขามาแล้วเขาเขา keep character คือเขาอะเข้าใจว่าเขาให้เป็นเจ้าสาวจริง
keep character เขา keep แบบเขา keep แบบสุขุม
ๆ แบบเหมือน เหมือนงาน แต่เขาบอกว่า ผู้กำกับเขาก็บอกว่าไม่ คืออยากได้พี่หยาด พี่หยาดก็บอกโอ๊ย
เออ
ไม่บอกแต่แรก เราก็แบบ keep character มาตั้งแต่เช้า
เออ
พอเขาเป็นพี่หยาดแล้วนะ
เออ
คือทุกคนเล่นต่อไม่ได้แล้วอะครับ คือแกแบบ
เออ
แกนปาแกนมานี่แบบ โอ้โฮ คือ คือในเรื่องเหมือนเขาแบบขอบคุณพ่อแม่ แต่เขาใช้คำว่าขอบคุณแกนปาแกน แกนมา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วเนี่ยเหรอ professional อ่ะหรือเนี่ยเหรออะไรก็แบบผมแบบฮะ
<laughs>
ผมต้องตอบบทยังไงอะ
เออ แล้วของสิงห์ล่ะ สิงห์หลุดขำตอนไหนที่รู้สึกว่าจี้สุด
ส่วนใหญ่ผมอ่ะจะหลุดในซีนที่เขาพี่อ่ะไอพี่พี่พี่ด้ามากกว่า
พี่ด้า
ผมเพราะพี่ด้าเขาจะมี way ในการอ่าอ่า character ของพี่ด้าจะมีความ over acting นิดนึงมีความแบบ
<chuckles> อืม
พี่ไม่โอเคเลยค่ะพี่แบบพี่อะไรนะประโยคติดปากพี่ด้าคือว่า
<laughs>
งงมาก <chuckles>
พี่งงมากอะไรเงี้ย
<laughs>
พี่ด้าพูดปุ๊บผมงงมากจริงๆผมงง dialogue ผมไปต่อไม่ถูกเลย
พี่นึกออก
แล้วเขาเป็นคนเส้นตื้นด้วยพี่ด้า เขาชอบพาคนอื่นขำไปด้วยนะ
ใช่อยู่ๆพี่แกก็หัวเราะขึ้นมาแล้วเราก็แบบฮะไปต่อยังไงนะ
เออ
แต่จริงๆพี่ไปนี่คือ
เสียงหัวเราะ
จริงๆ
ค่ะ
สไปก็ก็ขำนะพี่สไปก็ขำแต่ว่าพอดีเราอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้เข้าซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าพี่สไปร์ อืม
อา
ครับแต่ว่าเราไปดูดูย้อนหลังแล้วแบบโอ้โหไอ้ที่ซีนแบบให้ให้พลังอะครับจะมี
เออ
อี พี นึงที่เขาให้พลังแล้วเขาก็สวดมนต์ไปด้วยอะไรเงี้ย
<chuckles>
<laughs>
ต้องต้องไปย้อนดูใครไม่เคยดูต้องไปย้อนดูครับตลกมาก
โอ๊ย ตลกอะ แค่ฟังเบื้องหลังก็ตลกแล้ว คราวนี้ เอ่อ เมื่อกี้แกล้งคนอื่นไปแล้ว ให้แกล้งกันเองบ้างดีกว่า มี มีอะไรหลุด ๆ ในกองไหมระหว่างทั้งคู่
มีครับ
อะไรครับ
อา เต้มา
เขา มีซีนหนึ่งที่เขาต้องหลับแล้วก็อยู่ริมทะเลสองคนครับ
อ๋อ
<chuckles> เออ
แล้วแล้วแล้วก็มีคนมานวดคือในฉากมีคนมานวดนะครับแล้ว
ยังไง ค่ะ
ผมก็เขาก็หลับผมก็ต่อบทผมก็เรียกเขา
<laughs> คุณปรเมศ
เขาไม่ตอบผมครับเขาเขา เขาหลับจน
เขาหลับเหรอ?
เลยหลับยาวเลย คือต้องบอกว่าเขาถ่ายมายี่สิบ ยี่สิบกว่าวันติดนะครับ ก็เลย
เออ
ก็เลยอาจจะแบบว่าน็อกเหมือนกัน เพราะนอนไม่พอมาติดกัน ยี่สิบ กว่าวัน
ใช่ครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เราถ่าย
โอ้โฮ
อ่า ถ่ายซีรีส์ยาวทั้งเดือน อะไรเงี้ย แล้วปกติเวลาเราถ่ายซีรีส์เนี่ย
ค่ะ
เราต้องตื่นประมาณตี สี่ ตี ห้า อยู่ประมาณนี้ แล้วก็เลิกกองประมาณ
อืม
สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ซึ่งกลับไปถึงคอนโด ถึงบ้าน อะไรเงี้ย ก็ประมาณ ห้าทุ่ม เที่ยงคืน แล้วมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับทั้งเดือน
อืม
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างล้า
วันนั้นคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด
เออ
ครับ เอ่อ ผมอาจจะ
โอ้โฮ จำแม่นมาก
เอาเปรียบ
พี่ พี่จำแม่นมาก
ไม่ผมไม่วันนั้นคือคุยกันจำได้เลยว่า โอ้โห ยี่สิบ กว่าวัน เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ตอนนั้นถ่าย ห้า วันก็รู้สึกแบบ โอ้โห หนักมากๆแล้ว
เหนื่อยแล้ว
แล้วเขา
ล้าแล้ว อืม
ใช่ใช่
แล้วมันเป็นซีนที่แบบเราโดนแดดทั้งวันด้วย
เออ
เออ ๆ ก็หลับเสียหน่อยงีบเสียหน่อย
เลย ชัตดาวน์ตัวเองต่อหน้าผมเลย
ของพี่เต้ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ
สิงห์ เออ เขาทำขนาดนี้แล้ว สิงห์อย่ายอมเร็ว ของเต้มีอะไรให้เผาบ้าง
ของเต้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไรให้เผาอะ
เขาไม่เผาเขาถ่ายผมลง ไอ จี เลยครับ
อ๋อใช่ แต่ว่าคือของผมอะยังหลับในซีน ของพี่เต้คือแอบไปหลับนอกซีนได้ด้วย เพราะว่าเขาแบบ
บทน้อย บทไปถึงว่าพูดน้อย
เออ
พูด พูดไม่เยอะเท่าเขา
อืม อย่างวันที่ถ่ายที่ออฟฟิศ
<chuckles>
อะไรเงี้ยครับ ผมอะ
ค่ะ
โซโลเดี่ยวแบบเยอะมาก ผมก็เลยไม่มีเวลาออกไปพัก
เออ
อะไรเงี้ย แต่ทุกคนก็คือทิ้งผมไปนอนแบบหลับหมดแล้ว
หลับเรียงกันเป็นตับเลยครับ
อืม
คนนี้เขาบท
อืม
บทเยอะครับ เขาต้องเดินไปพูดเปลี่ยนชุด เขาเดินผ่านเขาถ่ายเลยครับ แก้แค้นทุกคน
ถ่ายเรียงคนเลยครับ ใครหลับไม่แบ่งผม
อืม
ถ่ายหมด
เราอุตส่าห์อดหลับอดนอน ยี่สิบ กว่าวันเนาะ ทุกคนมาหลับใส่เราขนาดนี้
ทิ้งกันได้ยังไงอะ
อืม เออ มีอีกคำถามหนึ่งค่ะ มีอีกซีนหนึ่งที่หลายคนถามมานะคะ บอกว่าซีนที่ออนไปแล้ว ตอนที่พี่ เอ่อ ตอนที่ถีบพี่ภาพตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ?
เฮ้
แมงสาบ แมงสาบ
อ๋อ แล้วก็ยกไม้ยกมือไหว้กันนิดหนึ่ง
เออ
<laughs> พี่เต้ก็บอกว่าเต็มที่เลย เต็มที่เลย เต็มที่เลย ก็เลย
เต็ม
เออ
ใส่เต็มที่เลยครับ
ก็เลยเต็มเต็มเลยครับ เต็มเต็มหลังเลย
ดังอัก
เหรอ?
<laughs> ไม่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าพี่เต้ต้องกระโดดมา
เราจะถาม เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว แล้วพอมันเป็น เวย์ ของการกระโดดมา มัน มันมาด้วยความไว แล้วเรายั้งเท้าไม่ทันด้วยบางบางครั้ง
ไม่ตอนแรกตอนแรกอะเล่นยางครับ แล้วมัน มันไม่ได้มันไม่เนียนครับ
มันไม่เนียนมันมันไม่เนียน
ผู้กำกับก็เลยบอกว่าต้องสมจริง
เออ
ผมก็เลยบอก เอาเลยสิง
ดังอัก
เอาเลยที่กลางหลังพี่
เออ
<laughs>
ๆ ช้ำในไหม?
ปิดลูกโป่งแบบผมก็มีเลือดออกในปากนิดหน่อยครับไม่ใช่
เฮ้ยเกินไป
ไม่ใช่ ล้อเล่น
เฮ้ยบ้าอย่างกับหนังจีนกำลังภายใน
ล้อเล่นล้อเล่นแซวแซว แซว แซว
<chuckles> แซว ๆโอเค
ไม่ ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บ
อยากคุยกับทั้ง สอง คนให้นานกว่านี้ อันนี้เป็นประโยคที่พี่นัทพูดบ่อยมาก เพราะว่าเวลาเราน้อยมากจริง ๆ นะคะ เอาเป็นว่าให้ไปติดตาม อี พี ที่ สาม ดีกว่า อี พี ที่ สาม มีอะไรน่ารักน่าลุ้นบ้าง สปอยล์นิดหนึ่งได้เปล่า?
ก็เริ่มจะเห็นโมเมนต์ของการดูแล ดูแลของเขา เขาดูแลเรา
เฮ้ย
อะไรเงี้ยนะครับผม ก็คือผม อ่า มีงานที่จะได้เลี้ยงกับที่บริษัท ก็เริ่มมีการกิน อ่า แอลกอฮอล์บ้างเล็กน้อย แล้วก็ทำให้เราอะเมา
อุ๊ย
ก็เริ่มเห็นภาพของการดูแลกันครับ
โอ๊ย อุ๊ย
อ๋อ ปรเมศจะเมาแล้วนะครับ
อุ๊ย
เดี๋ยวทำไมต้องขยับกระดาษทำไม
อืม
<laughs>
ต้องขยับกระดาษ
<chuckles> ฉันลุ้นไง ฉันลุ้น เออ อะ
อ๋อ
งั้นฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะว่าติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ครับผม
ฝากซีรีส์เรื่องสายรักป้ายสีด้วยนะครับผม ฝากปรเมศและก็คุณศิลปินด้วยนะครับผม ทางติดตามได้ทาง อ่า วันศุกร์นะครับผม เวลา สองทุ่มทาง Pops Application ครับ
แล้วก็วันจันทร์นะครับเวลาห้าทุ่มทางช่องสามกดสามสิบสามนะครับแล้วก็ติดตามรายละเอียดของพวกเรานะครับได้ทาง ที วี ที Content Plus ทุกช่องทางเลยนะครับ
อืม มีคนบอกว่า เอ่อ จะมีผลงานกับ ที วี Thunder อีกไหมคะ?
อยากให้มีไหมครับ
เออ
เออ
ก็อยู่ที่กองเชียร์นะครับ
ย้อน ย้อนไหม อยากให้มีไหมครับ
อยู่ที่กองเชียร์แล้ว
ถ้าอยากให้มีก็มีนะครับ
เออ เออ
<laughs>
พี่แนวว่าต้องมีแหละ ต้องมีแหละ กระแสดีขนาดนี้นะคะ ก็ติดตามน้องๆได้นะคะ ในใส่รักป้ายสีนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลย อันนี้สิงห์ อันนี้เราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหม เพราะเราถ่ายรายการเราเลยแต่งหน้าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ พี่แนนนึกว่าน้องสิงห์ใส่ฟิลเตอร์
อันนี้อันนี้คือกล้องปกติ ทำไมเหรอครับ?
มันเหมือนนึกว่าใส่ฟิลเตอร์ มันมีความ มีความแบบเหมือนแต่งหน้านิดนึง
อ๋อ แต่งหน้าครับผม เพราะเดี๋ยวถ่ายรายการต่อครับผม
อ๋อ โอเค วันนี้ความ เออ ถ่ายรายการยาวๆถึงกี่โมงเลยคะ
แต่จริง ๆ แล้วอะเรา สอง คนตื่นมาก็หล่อเลยครับ
จริงๆตื่นมาก็นะอย่างเงี้ย
<chuckles> เงียบเลยอะ พี่แนน พี่ พี่เงียบเลยอะ <laughs> พี่แนนเงียบเลยอะ
พี่แนนถึงกับมองมองแรง
โอเค ท้ายที่สุดแล้วเราจะต้องมีธรรมเนียมของ EFM Fandom ของเรานะคะ ให้คุณสองคนโพสท่าหน่อย
ครับผม
ให้แฟนๆได้ได้แคปไปหวีดกันต่อ พี่แนนขอ request ท่าท่าหนึ่งได้ไหม
ท่าอะไรครับ?
อยากให้คุณสองคนน่ะ หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็แบบประคองหน้าซึ่งกันและกัน แล้วก็มองตากันหนึ่งช็อต
อ่า
ผม ผมแค่หันไปมองพี่อะ คิ้วผมขมวดเองแล้วอะ
ในเรื่องเขาขมวดคิ้วใส่ผมทั้งเรื่องเลยครับเออ
เร็ว โอ๊ย ฉันสะใจมาก
พี่ขำอะไรพี่ขำอะไรก่อน
มีคนแกล้งเรา
เหมือนฉันได้เป็นผู้กำกับเอง ขอบคุณนะคะ ทั้งคู่มากเลยนะคะสำหรับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
เต้สิงห์นะ
ครั
ับ
บ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
EFM Fandom.